เนาะ ขอความร่วมมือเด้อครับผมแฟนๆเอาพี่น้องย้ำมาฟังที
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้
ปกติมันต้องเปิดไฟด้วยไง
แม่นปกติมันต้องเปิดไฟใส่
ตีกันเลยพี่น้อง ช็อตเด็ด
ก็ออกมา ยามันอยู่
<laughs> มาหยือ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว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 บ่แล้วง่ายดอกนี่บ่แล้วง่ายครับพี่น้อง
ทางเจ้าหน้าที่คือสิควบคุมตัวได้แล้วครับ เอาบัดที่นี้พี่น้องนางลงหยับเข้ามา ครับ นางลงพี่น้องเจ้าหน้าที่ตำรวจครับมื้อนี้เพิ่นมาหลายครับท่านผู้กำกับเพิ่น นำทีมงานกลับมาอำนวยความสะดวกในความปลอดภัยให้กับพี่น้องเอา
ชุลมุนวุ่นวายครับพี่น้อง ใส่กันแล้วคุณ
คือสิแล้วเหตุการณ์แล้วล่ะเนาะ ครับผมเอาฮักแพงกันเด้อครับผมแฟนๆกลับมาหาความสนุกสนานงานประเพณีบุญบั้งไฟ ครับเอาขอเสียงปรบมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมอ่ะศิลปินเฮา มาดำเนินการต่อครับ <laughs> นางเอกพาว อ่ะวางแดจานคือสิแล้วล่ะพี่ครับ ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นว่ามาแล้ว
หล่อนมีพิรุธตลอดเลยนะ
หรือจะรอคำสั่งก่อนไหม
เธอจะไปห้องน้ำอีกใช่ไหมวันนี้น่ะ
ปวดเยี่ยวอยู่
อย่านะ หูเด้อหูเด้อ
ปวดเยี่ยวมากเลยตอนเนี้ย
แกมันร้ายมาก
หมอลำเล่นต่อครับผมพี่น้องบ่ต้องห่วงว่าหมอลำสิเศร้าเลย
แกมันร้าย แกมันร้าย
เขาเลิกตามปกติปุ๊บหมอลำเล่นต่อทันทีครับตอนนี้ขอเวลากับทางเจ้าหน้าที่เพิ่นดีทำความเข้าใจกับแฟนๆครับที่
เออ อย่าเด้ออย่าเด้อ เออ
บ่เข้าใจกันนิดหน่อย
หูเด้อมือนั้นเราเห็นเหตุการณ์ผู้ใดมาโง่วะ
ครับบ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยว ยังหมอลำก็ต้อง ครับผม
มือนั้นเราเห็นเหตุการณ์เด้อจะบอกให้เด้อ
ยัง
วิดีโอเด้อ
เออ เราเห็นเหตุการณ์เด้อมือนั้นจะบอกให้เด้อ
ที่มาจุกเองเรื่องนี้บอกลงมา บ่ล่ะผมข้างหน้าเนาะหาเว้า
เออ
ผมกับมีอยู่จะไม่ได้บางขึ้นไปต่อขนาดนั้น
ครับพี่น้องจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ว่ามันหอนเอาลงมาเกี่ยว